คุณขา Seoul Inside คุณยังต้องติดตามข่าวนี้
อืม
ซงกิกับ Descendants of the Sun ดิฉันมีอะไรมาอัปเดตอีกห้ามพลาดค่ะ
ไม่พลาด Seoul Insight มาแล้วนะคะคุณผู้ชมอ้าตื่นเต้น
ถ้าตื่นเต้น น่ารักมากจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราอัปเดตกันรายวันทีเดียวสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ Descendants of the Sun วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเวอร์ชันที่จะไปฉายที่ประเทศจีน เห็นเขาว่าจะมีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนในเวอร์ชันเกาหลีด้วยนะคะ ซีรีส์ Descendants of the Sun โด่งดังไปทั่วเอเชียค่ะ แต่ว่าในเวอร์ชันที่ฉายในประเทศจีน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่ฉายในเกาหลีหลายอย่างเลยทีเดียวละค่ะ เริ่มต้นจากมีการสอดแทรกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีในเวอร์ชันเกาหลีเข้าไปก็คือเรื่องของน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของกล่องเนี่ยนะคะ โดยผู้ผลิต Hanmi Medicare ได้กล่าวว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายเฉพาะในประเทศเกาหลี แต่มีการนำไปแทรกในซีรีส์เพราะว่าต้องการจะเจาะตลาดประเทศจีนค่ะ และตอนนี้ก็กำลังมีการพูดคุยเพื่อปรับเปลี่ยนแบรนด์และผลิตภัณฑ์เพื่อให้ดึงดูดมากยิ่งขึ้น ต่อผู้บริโภคจากประเทศจีนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะส่วนสำคัญที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงก็คือการพูดถึงประเทศเกาหลีเหนือในเนื้อหาของซีรีส์เนื่องจากประเทศเกาหลีเหนือเป็นพันธมิตรกับจีนค่ะ ดังนั้นจะมีการตัดทอนฉากบางตอนออกไป เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งได้แก่ฉากต่อสู้ระหว่างทหารเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ และเจ้าหน้าที่จากเกาหลีเหนือได้รับการนำเสนอว่ามาจากประเทศสมมุติ และในฉากที่มีการประชุมระหว่างประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก็มีการพากย์เสียงทับเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ทางด้านโปรดิวเซอร์ของซีรีส์ได้กล่าวว่าไม่อาจเสี่ยงให้เกิดการกระทบนะคะต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลง และพวกเขารู้ในจุดนี้ตั้งแต่แรกจึงให้การร่วมมือในการสร้างเวอร์ชันที่แตกต่างกันตั้งแต่เริ่มต้นถ่ายทำค่ะ นอกจาก Descendants of the Sun จะได้ไปฉายที่ประเทศจีนแล้วก็ยังมีข่าวลือว่าประเทศจีนเตรียมจะรีเมคซีรีส์เรื่องนี้ โดยมีแฟนๆโหวตว่านักแสดงหนุ่มสุดหล่ออย่างหูเกอและเกาหยวนหยวนควรจะมารับบทนำในเวอร์ชันประเทศจีนค่ะ อุ้ยสองคนนี้ก็ดูเคมีเข้ากันควรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขามีความชาญฉลาดในการแทรกผลิตภัณฑ์ดิฉันจึงคิดว่าควรนำเสนอเรื่องของละครไทยจะไปฉายที่จีนเอาบ้างสิคะรับรองขายได้แน่เลยจริงๆนะคะ